สวัสดีค่ะ เฟย์ค่ะ การเรียน Online ณ ปัจจุบันถือว่าเป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ หลายๆ คนที่เรียนที่ APS World หรือ Krutoo Homeschool เองเนี่ยก็มีการปรับเป็นการเรียนการสอนแบบ Online เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเฟย์ขอแนะนำ สาม ข้อดีนะคะในการเรียน Online มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือความยืดหยุ่นค่ะ แน่นอนว่าน้องๆ สามารถ จัดการตารางเรียนตารางเวลาของตัวเองได้นะคะ ยืดหยุ่นเพราะการเรียน Online สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือสถานที่อื่น ๆ ที่มีความเหมาะสมกับการเรียน Online นั่นเองค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ แน่นอนว่าน้องๆ หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็อาจจะ ค่อนข้างยากต่อการเดินทาง เวลาจะเข้ามาเรียนนะคะที่ศูนย์ หรือว่าเข้ามาเรียนในกรุงเทพเองเนี่ยก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหลากหลายอย่างที่เข้ามาประกอบเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือด้านของคุณภาพนั่นเองค่ะ น้องๆ หลายๆ คนที่อยู่โรงเรียน International ในต่างจังหวัดนะคะ หรือน้องๆ ที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของ skill ทางด้านของ Academic ให้ไปถึงเกรด A หรือ A star เนี่ยในระดับ igcse หรือ A level เองเนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพในการเรียน Online เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เลยที่น้องๆ เนี่ยจะต้องเลือกนะคะ ดังนั้น APS World หรือ Krutoo Homeschool ของเราการเรียน Online ยังคงคุณภาพเหมือนเดิมกับการมาเรียน onsite ที่ศูนย์ไม่ว่าจะเป็นสาขาหลักสี่หรือสีลม เพราะการเรียนของเราเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัว โดยใช้เวลาถึง หนึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ สำหรับการเรียน Online นะคะ ก็อาจจะช่วยให้น้องๆ หลาย ๆ คนเนี่ยได้มีโอกาสทางการเรียนเพิ่มมากขึ้น ได้ไปถึงในสิ่งที่ตัวเองมี passion หรือ life purpose หรือสิ่งที่ตัวเอง born to be ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากการเรียน Online นะคะ อย่าลืมว่าทางเรายังมีการ consult Online ที่คอยช่วย support น้อง ๆ ที่ไม่สะดวกกับการเดินทางจะมา consult ที่ศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งในเรื่องของการแนะนำหลักสูตร การวางแผนการเรียนด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจทั้งการ consult Online รวมถึงการเรียน tuition ทาง Online สามารถติดต่อได้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะ บ๊ายบาย